สวัสดีค่ะ ชื่อยาดารักษ์พรหมมาค่ะ ชนะเลิศอันดับหนึ่งสองเวทีซ้อนค่ะ ได้แชมป์รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทการแข่งขัน Face Massage งาน Hub Thailand Beauty Contest 2022 ค่ะ
นะคะรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข 22 ค่ะ มอบรางวัลประกันชีวิตทุนประกันภัย Smart PA Life คุ้มครองชีวิตอุบัติเหตุมูลค่า 300,000 บาทจากคุณทรายวริศราดุลยโกศลค่ะ และหลักสูตรการเรียนนกกระชับสัดส่วนมูลค่า 8,900 บาทคอสปาดูแลผิวกายมูลค่า 3,000 บาท จากผอภาชานรบการแพทย์แผนไทยสุธาทิพย์ค่ะ
และรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขัน Face Massage งาน Health and Beauty World Championship 2022 ค่ะ
และรางวัลต่อไปนะคะ เราจะประกาศผลรางวัล
สำหรับการแข่งขันนะคะ ก็จะต่างจากการทำงานปกติของเรา เพราะว่าทุกอย่างต้องมีความ action มากๆ มันต้องดูแบบ over จากการทำงานจริง ในการเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ มีการฝึกซ้อมเยอะมากๆค่ะ แล้วก็ทำการบ้านไปเยอะมากแต่ในแต่ละเวทีการแข่งขัน อย่างครีมนวดหน้านะคะ ก็สำคัญมากเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าในการแข่งขันเนี่ยคะแนนก็จะไปอยู่ที่การนวดหน้ามากที่สุด เพราะฉะนั้นครีมนวดหน้าที่ส้มเลือกก็จะต้องเป็นครีมที่เหมาะสมสำหรับการนวดนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราสามารถนวดได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องคอยเติมครีมนะคะ และครีมนั้นนะคะ ก็จะต้องมีคุณสมบัติและผลลัพธ์ที่ดีต่อผิวหน้าทำให้ผิว burn ค่ะ ถ้าอยากเป็นตัวจริงเรื่องสปาแบบส้ม แล้วก็อยากมีฝีมือแบบ professional แบบนี้นะคะ ไปติดตามค่ะ Friday Pro Spa ก็อยากจะให้กำลังใจนะคะสำหรับคนที่มีความฝัน มีความมุ่งมั่นที่กำลังจะเดินตามฝันของตัวเองนะคะ ก่อนอื่นให้เราค้นหาตัวเองก่อน ว่าเรารักสิ่งไหนชอบสิ่งไหนแล้วถนัดสิ่งไหนนะคะ ก็ให้เรามุ่งมั่นแล้วก็พยายามพัฒนาปรับปรุง ไม่อยากให้ทุกคนนะคะหมดความพยายาม ถ้าเรามีความพยายามและทำเต็มที่ที่สุดนะคะ ในสิ่งที่เราตั้งใจและกำลังจะทำส้มเชื่อว่าทุกคนจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าส้มทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ